จีเหลิน เฮียอ้วนลุกแล้วแบบเฮียอ้วน <laughs> เฮียอ้วนจีเหลิน <laughs> พร้อมแล้วบ่ลงขายังนั่นวะ จีเหลิน จีเหลินว่าเนี่ย จีเหลินว่า เฮียอ้วนไปไสวะเพิ่นว่า เฮียอ้วนก็บ่มาลงขายังเนี่ย เป็นเฮียแต่โดนเลยติกับจีเหลิน
ว่ามันเดินแต่เฮียเหรอ สิฟาดใส่หัวมันนี่
<laughs>
อีกหน่อยก็จะเอิ้นไปกัน
เฮียอ้วนตื่นไปเพิ่นว่า ลงขายังไงเนี่ย คนของหลวงเด้ เพิ่นเป็นแต่เว้าแฮงเด้ เงินเดือน ป้าอ้วนเนี่ยเงินเดือนพอส่ำจีเหลินไป
อ๋อ
จีเหลินจนว่ามีเงินฝากแล้วเด้จีเหลิน
ฝาก 2-3
<laughs> เอาคันนี้ไปไสมานี่ ไปเติมน้ำมันถัง อากาศร้อนเนาะ เอา มื้อนี้มันคือบ่มีลมคือบ่ะ
มันเป็นวันหยุด ลมมันก็เลยหยุดนั่น
ติ อาจความรู้ใหม่เด้พี่น้องครับ
ความรู้แบบง่ายๆ
เออ วันหยุดก็เลยหยุดพักผ่อนสักวัน
วันนี้ ลมก็เลยหยุดด้วย
วันนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญ วันรัฐธรรมนูญวันหยุดตัวนี้แหม เปลี่ยนวันหยุดวันรัฐธรรมนูญมื้อนี้ จีเหลิน เฮียอ้วนลุกแล้ว เฮียอ้วนขึ้นขายัง <laughs> เออ นั่นเด้ จีเหลินเลี้ยงเอ็มร้อยเด้มื้อนี้
กดไว้ก่อน น้ำจะคอยน้ำกด
เร็ว หามึงเอิ้นกูเฮีย ไปเร็ว
เออ
เอามึง
สาธิตตายต่ำ แต่ว่าจีเหลินตายสูง บ่ปีนนั่งร้านนี่จะสั่นหาสั่นหก
เออ สั่นหกพุ่นเหรอ สั่นเจ็ดพุ่นเหรอ
จีเหลินปีนเองได้ติละนี่
ซื้อแป้นเหยียบไหมสิ
แม่น ไปซื้อเชียงกง
ซื้อเมื่อวานนี่ขี่มาฮอดกรุงเทพฯพอดีมาเปลี่ยน
ฝามันได้บ่บัด
ตัวนี้มันปั๊มแล้วก็ปุ๊บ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 แล้ว ทางลมออกมือฟงดงแล้ว
โอ้โห
ไปเปลี่ยนแหวนซะได้บ่ติ
เปลี่ยนแต่แหวน
เปลี่ยนแต่แหวน
เออ ใส่แหวนซื่อๆ ได้ยินว่า
อ๋อ มันมีธรรมดามาอยู่
แม่นบ่หน่อย เพิ่นเปลี่ยนแต่แหวนซื่อแม่นบ่
ครับ เปลี่ยนชุดซ่อม
ตัวนั้นอยู่ เออ บ่ได้อันนั่น ลงขายังแล้วนี่ จีเหลินก็สิไปปีนชั้น 6 ติ โอ้ หากินแผนสูงเขานะจีเหลินเนาะ
บ่มีผู้ขึ้นดอก มันก็บ่มีผู้ขึ้นแล้ว
มันก็จำเป็น สั่นบ่จี่เหลิน ขึ้นไปสั่นบ่
บ่
บ่สั่นอยู่แล้ว แต่ว่าหมู่ข่อยยืนอยู่ตาราง หมู่ข่อยสั่นนำเจ้านั่นติ
ต่ำบ่ กี่ตันหนึ่งบ่ดี มีฮอดมื้อใดงานน่ะ
หือ
มีฮอดมื้อใด
เออ มีฮอดเดือนพฤษภาพุ้นแหล้ว สู้ไหวบ่
บ่ อันที่หมดนี่แหม
หือ มันบ่หมดง่ายแล้ว
มึงสิลาก่อนติ
บ่ มันเอา มันก็สิบ่ได้
ยันว่าเข้าใจกันเนาะ
ฮะ
ลูกพี่กับลูกน้องเนาะ
มันก็สิบ่ได้พักปีใหม่
ปีใหม่บ่ได้พักแล้ว
นี่
ติ เป็นหยัง ห่วงอีหยังอยู่บ้าน มีแนวห่วงบ่
คันเต็มเดือนเพิ่นบ่มาเด้ เพิ่นลง
เอา เพิ่นมีแนวห่วงอยู่บ้านติ
เพิ่นบ่สู้คันงานหลาย คันงานน้อยๆยังมา
เอา
มันจั่งได้เซา
งานหลายข่อยบ่สู้ งานน้อยข่อยอัน <laughs> นั่นตัวนี้ คือเขาเจ้าลำตัวนี้
งานน้อยจั่งได้เซาเมียเพิ่น
แม่นเดี๋ยวของมีเงินเดือนประจำแม่นเนาะ ก็พอเซาอยู่ดิ
ไปเงินเดือนออกมื้อนี้บ่แม่นติ วันที่ 10 อะ
วันที่ 10
แม่น ผู้เฒ่าไปเอามื้อนี้ล่ะ
เออ นั่นล่ะ ของเธอก็ได้มื้อนี้คือกัน
ได้ เออ บ่ได้เอา
เออ ก็ไปเลี้ยงติล่ะ มื้อวานก็เบิก มื้อวานก็เบิก 400 อยู่ไป
400 ก็เหลืออยู่ 200 หนึ่ง
เออ แค่นั้นล่ะ เอ็มร้อยขวด 10 บาท
นี่คือย่างไปดูเดี๋ยวหันก็บ่ว่าเขาพร้อมกัน
โอ้ ว่าหันก็ค่าห้องขาอยู่เนาะ
ขาไผ
ขาไฮดรอลิกแล้ว
ขาไป
วันนี้ก็สิห้องขาคนแล้วบัดเนี่ย
แค่เดียวให้มันที่ยังว่า
เพิ่นว่ามื้อสาธิตมามื้อนั้นก็บ่เอิ้นเนาะ ว่าซั่นว่า ปรากฏว่าไมค์คนละอันพอดี พอดีกับสาธิต จักไผเป็นไผบัดนั้น ออกไป
มาเห็นแต่ตอนเล่าลำอะ จนกว่าสิลำได้เครื่องชั่วโมงนั่นนี่แล้ว
เอาเจ้าลำคือเราบ่รู้กี่เลยมาเนี่ย เอาสาธิตลำจังได๋มื้อนั้นเอา โอ้ย หยังก็เพิ่นว่า
มื้อนั้นผู้สาวเอ้ย แล้วว่าน่ะผู้สาวเอ้ย
เอาคือเสียงคือแต่ซะหน่อย เออ เอาฟังใหม่ ฟังใหม่ มันคือในคลิปบ่ สาธิตวางใดก็
ผู้สาวเอ้ย จึงว่าสิเอ้ยได้บัดนี้ เขาบอกให้เต้าพอดี เอ้ย จนได้นั่น
ปะโกจะว่าเสียงคือกันกับสาธิตบ่ ลำเสียงนี่เลยดิ
ผมว่าโอเคแม่ แต่หัวหน้าโจท่านได้เปิดโอกาสจังวะ
เอ้
บ่ต้องให้หัวหน้ามาสัมภาษณ์ทีหนึ่ง
เออ
หัวหน้าโจสัมภาษณ์แล้วนี่ เดี๋ยวนี้สาธิตอยู่หั่นบ่ได้เฮ็ดหยังแม่
ไปซ้อม ไปซ้อม โอ้ย
บ่คือจีเหลินเด้ว่าติ จีเหลินเฮานี่ขึ้น
เร็วๆ
ขึ้นโครงเหล็กเองหมดเด้นี่
ไปซ้อม
แบกเหล็กยามขึ้นยังร้องจักเพลงหนึ่ง
ผู้หนึ่งผู้นี้ถ้ากินอยู่เฮียอ้วนแล้วถ้ากินเครื่องดื่มอยู่นี่ <laughs> เฮียอ้วนบ่มีผู้ใดกล้าเอิ้นกูว่าเฮียอ้วนมันนะว่า เลยสิปรับค่าอัน
เอาคาราบาวเลยนะ
พุ่นน่ะ
มีดิ
นี่ถ้ามันไม่หน่อยนี่
เออ มันสิไปพุ่น
ไปพุ่นกันไป
ผู้สาวเอ้ย ลำไปนำได้ไหม
สาวเอ้
พูดเลียว ไอ้โอกาสที่เหลือเนี่ย
เออ ห่วยขอลายเซ็นไว้เด้อป๋าโกเอ้ยบัดนี้
บ้านแพงเด็กขอดนะ
เออ มาแพงเรคคอร์ด
ให้โอกาสที่เหลือเนี่ย
เพิ่นได้มานำ
ครับเดี๋ยวผมจะได้แบกตู้เนาะ
เออ
แบกเรานี่ทั้งตู้ทั้ง
ขึ้นโค้งเหล็กเองแล้วเด้อว่าติ
พวกเล็กเองเนี่ยให้โอกาสด้วยเนาะที่คนดังมันสิมู่จากล่าง
อืม พุ่นน่ะซกมวยไปนำทางแล้วพุ่นน่ะ
เพิ่นว่าช่วงมียางห้องอันแป้นเบรกเพิ่นบ่มัก เพิ่นว่าเหยียบมันบ่คือเหยียบเบรกเพิ่นว่า
เป็นหยัง เลี้ยวเอาออกติบัดนี้
เออ
เหลือแต่เหล็กโคโลติบัดนี้
เออเอาไปใช้ปลาโกอยู่ สองชั้นเลยแป้น
เอาใส่เบือคันนี้นำบัดนี้
คันนี้บ่ต้องใส่เพิ่นว่ามันบ่คือเหยียบเบรกเพิ่นว่า
โอ้ย
ขึ้นลงเพราะหัวลงถ้าหัวลงให้
อืม
มันใส่ไอ้ตัวทะแยงบ่ได้เพราะมันเลยไอ้ ทางนั้นสั้นสองมันเอียงสั้นสามมันปี
มันเป๋ติ
วันนี้มันดึงย่ำใดมันก็เบียดตาย
เอาเดี๋ยว นั่งดึงอ่ะอยู่สั้นใด
อยู่สั้นสาม
บิดอยู่หั่นน่ะบัดนี้
มันก็ดึงโจฮออะไรขาหลังของเสียสุกแล้วบิดไปน้ำกันเลย
อืม
เนื้อหนาไงเพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกว่าน่ะผู้ตกแก่มาเลี้ยวมาห่วยที่แบบนี้ว่าตาแม่นอยู่ตลอดสร้างไฟมาโอ้ยเขาเห็นแบบนี้เจอเด้อเพิ่นว่า หักเบิดแล้วนางลัดว่าจมฟู
อืม เป็นหยังดอกนางร้านไม้ดอก <laughs> นอนไม้ก็ยังบิดอยู่ติ
บอกได้ก็บอกแล้ว เขาบ่สน
เออ
เขาบอกมันเถียงเขาพร้อมเนาะ
เนี่ย เดี๋ยวเด้อพี่เอ้ยจมนี่คนจะบาทก่อนลงผู้เดียวถาหันละ
คอยเลยเข้าบอกแล้วแบบนี้มันจะเฮ็ดแบบนี้
เออ
บอกเห็นกับบอกฟังเฮา
ตั้งใส่สู่ผู้เดียวเลยตัวนี้ลูกน้องไปทางเวลาเลย
น้องกินข้าว
อืม
เริ่มไปกินเขา
โอ้ลูกน้องที่นี่ไม่ได้บอกยากครับ
เจ้
วิธี ที่อยู่ด้วยกันปิ้วหรอก
เจ้เจ้า
เราจะเป็นลักษณะนี้ประจำ
คือเดี๋ยวนี้นั่นบ่มีผู้เหลียวเห็นคิวเราอีกแล้วเดี๋ยวนี้ เขาไปนอนไผนอนมันอยู่เลยดิ
มันไปกินข้าวแล้ว
เอากินข้าวกินน้ำแล้วก็จังลุยก็ได้ดอกบ่ได้ยากดอก
วิธีบ่ได้ยากครับแต่ว่าหมู่นางร้านนี่ซอยอยู่บ่ซอย
<laughs> แม่นแล้วนั่งร้านเขาขี้เหลือนไปเฮ็ดเนาะ
ว่าเยอะ
โอ้
นั่งกันสมาธิผม
ต้องนั่งขัดสมาธิพร้อม
มีพญาลำเพิ่นมีพญาคนไหวเนาะ
เจ้าของรถมันไปใส่เขามาเฝ้ารถเพิ่น
ฮะ
เจ้าของรถมันไปใส่ ไปหลีนอนอยู่ใส่เนาะ
มันก็เห็นแล้วย่างไปย่างมาอยู่นี่เด้
คันรถมีอากาศมันว่าสิว่าบอก คันเนี้ยจะคันให้เฮาเฮ็ดก็เพิ่นจะมาบอก
คันของผมผมก็สิยกหัวกันละมื้อนี้ก็ได้แต่ว่า3มื้อแล้วแต่นัดไว้อยู่นี่
เดี๋ยวขี้อ้อมหันมึง
คักว่าคักเลยไว้ท่านสีไงไว้วันละมื้อเช้า ตาเขียวเลย
เออขับรถใหม่ขับจังได๋เพิ่นว่านี่พากันเว้าพื้นว่าซะแล้วนี่
เวียน
ขับรถใหม่ขับจังได๋แล้วพอดีบ่ทันฮอดอยู่นี่รถเก่านี่บ่เบรกบ่มีฮอดก่อนว่าซั่น
พูดโดดโดดแต่อยู่หมองกลับรถโดดยางอยู่หมองกลับรถว่าสิปล่อยถิ่มไว้เลียโดน ไอ้เกี้ยงล่ะรถมีเบรกมันว่า
เอาไปเจ้าของขับเองคือบ่ย้านซั่นน่ะ
โดดรถเลย โดดรถหมองกลับรถมันแม่
<coughs> บ่ไปนำเลยติ บ่มานำเลยบ่
มาผมเลยจอดแล้วผมอีเหลียตนอยู่ยามมันไก่
มื้อเช้าให้ยศว่ามันนั่งเล่านั่งใส่ครับ
ไม่แขกอ่ะ
กุมาร
นั่งข้างประตู
นั่งข้างประตูครับ
โอ้ง้อยอยู่นี่เลย
ไว้นี่ก็ขอนมือหนึ่งขอนบ่ยานไตดิ
เออ
ลังเทียเธอสิซ้อนเขานี่สิโตลงหนีซะเด้เลย
โอ้สิลัดเอาขอนกับพ้นว่าลัดไว้ โอ้ยพ่อใหญ่แขก
มันจะอยู่ไอ้เนาะรถมาเต้นขามคอนเขา
โอ้ยปานนั้นดินี่
มันก็เต้นความดงตอนเอาโลแล่นน่ะ
ตามไอ้แขกไอ้แขกเจ้านั่งใส่เจ้านั่งหน้ารถหรือบ่เลี้ยวก็นั่งเนี่ยประตูนี่แล้ว
เออ เอออาศัยขอนไว้นี่ล่ะว่าติถามว่ามันสิต่ำก็ซองเบิ่งไว้
มือหนึ่งเกาะไว้ไหมโดโพดหางสิไหม
<laughs> เฮ็ดตนเนาะเอาเปลี่ยนแล้วก็แล้วดอกเปลี่ยนแล้วก็แล้วนะ
มันจอดไอ้รถมาผมจะขับรถมาหน่อย
พ่อแยกพระประแดงนี่ยางเอาพะนะ
เออย่างเข้ามาเอาติ
ขับยังแห้งเฮ้ยรถไม่เบรกคุณ
พ่อแยกพระประแดงยางเอาเนาะ
หอดก้อนย้อนว่ามีเบรกนี่ละไอ้อ้วนแล้วเราเบรกดูได้หอดซ่า
นั่งเอาขอน ไอ้วันมือล้นเฮ็ดคือเราติละถอดเบรกออก แล่น
มันเต้นขามก็ไอ้
เออ
รถมันส่งตัวมาแล้วเต้นขามทั้งหมดดอก ไอ้ขอนนี้ไปไหนก็เต้นขาม
แต่ต้นย่างไงมันยังขวบเนาะ จากขวานต้องไป
<laughs> ความคิดแล้วว่าสิเอาอยู่นี่ล่ะอย่างน้อยก็แก้ปัญหาได้
คือจากใจมันตัวขวบ
เอิ้นมานั่งนานมานั่งน้ำข่อยไหมบ่เคยนั่งนี่
มาสองคนติ
มาสามกี่เดือนนะครับ
โอ้ สมพ่อเพิ่นเว้าถือกันแล้วเนาะไปไสก็บ่ถิ่มกันเนาะ
แต่ว่าให้กันดีแท้แต่ว่านั่นน้ำเอิ้นเอากัน
ให้กันเนี่ย ให้กันให้กัน
ทิ้งมันก็เป็นหลงเหรอทิ้งเจ้าเหรอ
เอ้ โอ้ยสมพ่อพากันกายแต่ไปเนาะมื้อใดเนาะ
มื้อวานพ่อเติมน้ำมัน เฮ้ยมื้อก่อนมื้อมาแต่พี่บุญ จอดเอาอันบักกี้เดินออกจากรถ10 ล้อครับ มาฮอดพี่โอ้ยย่องหลายลูกหลานเพิ่น ตอนหลงนั่น มึงบัก GPS ไง
เอ้ จีเรนผู้จับให้ติ
กันหลงหรอ
มือไป180ว่าเถียงเขาบังคับผาบังคับผาว่านั่งนำบังคับมันเถียงกันจนโดด วันนี้สู้คำผาว่าได้จังได๋เพราะว่าคำผาว่านี่ซอยนี่ว่าน่ะเราว่า
เออ
ซอยนี่จังไหนก็เฮ็ดไฟฟ้าอยู่นี่น่ะค่ารถเช่นเขากำลังดึงอยู่บ่
เออ เออเดี๋ยวบ่เห็น
แม่น่ะแม่รถจอดอยู่เนี่ยมันบ่แม่น3 รอบครับ180
วนอยู่หั่นน่ะวนอยู่หั่นน่ะ
วิ่งเปรี้ยว3 รอบครับ
ส่วนสิเข้าได้
บังคับผาเถียงกันเมื่อกี้เลย3 คน 2 คนอยู่ไปแก่ บัดพ่อเขาแล้วนี่จำได้แล้วจำได้แล้ว
<laughs> เข้าไปในปั๊มยังจำได้ติ
แต่ว่าเมื่อวานนี่เป็นไงแขกจี่เหลินโอ้ยลูกหลาน
<laughs> ลูกหลัก
เพราะว่าจะมาเป็นจี่เหลินนี่บ่
มาบ่ฮอดบ่ได้เข้าบ่ได้เลย
เห็นเลย เอกชัย ซอย 87
จักอยู่ไส
บัดนี้จี่เหลินก็ว่าแกมาส่งของ
โอ้ ลาวเคยเที่ยวอยู่นี่
แกมารับจ้างแบกของส่งของ ส่งเอกชัย
แล้วเลยว่าเลี้ยวหม่องนี้ เลยเป็นจี่เหลินลูกรัก
ลูกรัก
เดี๋ยวจั่งนำไปเบิ่งไอ้เกียรติ
ตะกี้ว่ามันบัก GPS ไง
คนละเดด้ากัน
มึงสิลงบ่ลง เอาขอนไปแน่ กูสิซนดากรถแม่ค้า บักจี่เหลินโตละยัง มึงเอาไปบ่
ไอ้ตัวมันย่างได้อยู่
เคียดคักเด้มื้อนั้น เคียดบักจี่เหลิน
จี่เหลินตัวรถหนีอะ
มันบ่ได้ยินเนาะ
เออ มันลงรถแล้วก็ไปแต่ว่าติ
มื้อคืนนี่แม่ มื้อเช้านี่มันมาถือขอนนี่แม่สิ
ใครเนี่ยป๋า เพิ่นโดดรถอันนี้อยู่บ่กลับรถเห็นบ่น่ะ
เดี๋ยวมาเน่าหูจักวันนี้
ผมเลยจอดเอาน้ำมันซื้อได้
เพิ่นเตรียมทาน ถ้าโยนขอนใส่
แม่น
ระวังดีดอก
ผมผ่อนไม่ได้ไกลแล้ว ผมก็ดึงเบรกมือ ช็อตเบรกนำอยู่แล้วนะ ไปฮอดหม่องกลับมันก็หยุดพอดีนะ
โอ้ย มันห่างปาน
เบรก ชอบเบรกก็ใส่ได้อยู่แม่นติ เออ ก็พอได้นั่นอยู่ดอก พอได้ตัดอยู่ดอก
ซ้ำบ่มีเนาะ
นั่นน่ะ ไปวัด
ลูกยางมันน้อยโพด
นะครับ
เอาเปลี่ยนเมื่อวานนี่บ่แม่นติ
โอ้ย ของโหลนะครับ เห็นบ่ลูกยางโอ
นี่เนี่ย ลูกยางต้องเต็ม นี่ นี่ไหม นี่ไหม ลูกยางนี่มันต้องเต็มหนานี่ได้นี่
ซื้อใหม่เมื่อวานนี่พี่น้องครับนี่
มันจะเป็นของ
เอาซื้อมื้อก่อนนี่ ซื้ออยู่พิบูลมังสาหาร
นี่ ผมว่านี่
บัดนี้ของเก่าก็ถิ่มอยู่พุ้นซ้ำบัดนี้
ผมเคยใส่แล้วอันแบบนี้แหละ ของผม
เสียเงินเลย
ตอนนั้นมันเท่าไหร่ 2,200 ใส่ของลูก 2,200 ดิ บัดนี้ใส่บ่โดน ได้เปลี่ยนใหม่ ลงเขาเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ โอ้ย ไม่เอาแล้วเท่านั้น
เท่าใดก็เปลี่ยนแล้วว่าติ เอาจั่งใส่ของใหม่
รอ
รอ
อีก 2 ชั่วโมง
ไปตั้งฮ้านรอ
ซุกรถหนีตัว
ซุกไปเฮ็ดหยัง จอดไว้นี่ละ
ไม่รู้ ไม่รู้ ก็ลงขาบ่ได้แล้ว ขาใหญ่มาก
นะ เตรียมตนเตรียมตัวซ่อมครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง